โอ้โห เช้านี้ มุมกาแฟของน้าเล็ก พามาชมดอกไม้สวยๆฮะนะ ดอกสังกรณีใบมันนะ นี่ฮะ นี่ออก สีโอรสสวยงามมากๆเลย ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่สวยแปลกตานะ ลักษณะถือว่าสวยแปลกๆจริงๆ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ สดใสกันฮะวันนี้ท้องฟ้าโปร่งนะฝนไม่ตก น้าเล็กพามาจิบกาแฟแล้วก็ มาแนะนำให้รู้จัก ไม้ดอกประดับที่ถือว่าดอกสวยงามอีกชนิดหนึ่ง ก็คือ สังกรณีใบมันนะ เนี่ย สังกรณีใบมันดอกสีส้มหรือว่าสีโอรส สวยงามมากนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ ออกดอกให้ชมทั้งปีจริงๆนะ สีเขาสวยด้วย แล้วก็เป็นไม้ที่ ถือว่าขยายพันธุ์ได้ง่ายมากนะ <coughs> พอออกดอกออกเมล็ดเขาก็จะ เมล็ดก็จะกระเด็นตกแถวนี้แหละแล้วก็แตกหน่อใหม่ ง่ายๆนะต้นกล้านี่เต็มไปหมดเลยข้างล่างเห็นไหม นี่ฮะ นั่นนะเขียวๆมันๆน่ะทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่แหละฮะสังกรณีใบมัน แค่ใบก็สวยแล้วนะเพราะว่าใบเขา เห็นไหม มันแวบเลย <coughs> ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่แปลกนะ ไม่เหมือนดอกไม้ทั่วไปนะ มันจะเหมือนดอกของ ลิ้นมังกร นะ เนี่ย ให้ดูความ แตกต่างกับดอกไม้ทั่วไปนะดูกลีบดอกของเขาเนี่ย แบนนะเป็นเหมือนกับฝ่ามือนะเหมือนกับมีห้ากลีบนะแต่ ทุกกลีบติดกันเลย นะแบนไปฝั่งเดียวนะ เหมือนกับฝ่ามือคนแบเนี่ยนะสวยแปลกๆ ใครที่สนใจ ไม้ที่ ปลูกแล้วออกดอกทั้งปีแต่ว่าดอกไม่หอมนะ เนี่ย และสีเขาก็สวยด้วยนะเป็นสีโอรส ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะไม่ต้องห่วงเรื่องของ แมลงนะ สบายสบายเลยแมลงไม่ได้สนใจเลย นะสวยงามจริงๆสำหรับเช้านี้นะเลยก็ เก็บภาพสวยๆพามารู้จักกับ ดอกไม้ที่ชื่อว่า สังกรณีใบมันนะ สวยงามแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ